ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กับแอปนะครับที่มีชื่อว่าฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะครับคือผมเล่นซิมซิมีใช่ไหมแล้วมีคนขอมาเยอะมากครับฟ้าใสฟ้าใสผมก็งงอะไรฟ้าใสวะอะไรคือฟ้าใสนะปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นแอปคุยนะครับ ปาก <laughs> ปากผัดมันเป็นแอปคุยนะครับคล้ายๆกับซิมซิมี่นั่นแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าแอปนี้มันจะเถื่อนหรือเปล่านะครับเราจะลองมาคุยกับเลขาของเรากันดีกว่านะครับเห็นเขาบอกว่ามันสามารถมีเสียงด้วยนะครับลองถามดิอ่าตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอเคครับส่งไปดู ตอนนี้กี่โมงแล้วฟ้าใส
ฟ้าใสได้ข้อมูลที่ต้องการมาแล้วค่ะ
อุ้ยมีเสียงด้วย อุ้ยสิบห้าโอ้ยโอ้โหพระเจ้า เฮ้ยฟ้าใสเธอนี่สุดยอดจริงๆเลยโอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยวผมถามก่อนผมชื่ออะไร <laughs> อ่าผมชื่ออะไรพอดีสมองเสื่อมครับผมชื่ออะไร
เตรียมร่มเอาไว้สักหน่อยก็ดีนะคะ
นี่ณเดชน์ชื่อตัวเองนะคะหรือจะแกล้งฟ้าใสคะเนี่ยเอ้ยทำไมมันดูฉลาดกว่าซิมวะเอ้ยเออผมตั้งไว้ว่าผมชื่อณเดชน์นะครับ เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะอ่า เคยดู เคยดูคลิปของ SUNFESOVERLOAD เคยดูคลิปของ SUNFESOVERLOAD ป่ะเคยดูไหมฟ้าใส
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่เข้าใจ <laughs> ฟ้าใสไม่เคยดู อ่าอย่าถามเลยดิอ่าฟ้าใสต่อยกับกูไหม <laughs> ท้าเลขาต่อย ต่อยกูไหมฟ้าใส ตอบว่าอะไรครับ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
อ่าไม่เข้าใจคำถาม ซวยเลยทุกคนอืมถามอะไรดีอ่ะมีอะไรให้ถามบ้างอ่ะอืมขอเป็นแฟนหน่อย อยู่ดีเจ้านายขอเลขาเป็นแฟนนะครับ ฟ้าใสไม่มีระบบหาแฟนหรอกนะคะเออโอ้โหพูดเหมือนแบบว่าเหมือนจะด่าผมนะฮะบอกว่ามันไม่ใช่ที่หาแฟนนะเว้ยเออนะ โอเค อ่า อ่าฟ้าใสแปลว่าอะไรฟ้าใสแปลว่าอะไร ฟ้าใสแปลว่าอะไรครับฟ้าใสแปลว่าอะไรเอ้ยทำไมมันเลื่อนลงงี้วะ
แปลได้ดังนี้ค่ะ
ไม่มีข้อมูลคำแปลนี้ค่ะโอเค อืม เอ่ออะไรดีครับทุกคนเอ่อเอ่อผมง่วง ผมง่วงครับผมง่วง ผมง่วงพักผ่อนบ้างก็ดีนะคะอย่าเสียสุขภาพโอ้โหสุดยอดเลยฟ้าใสหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว
โปรดยืนยันอีกครั้งด้วยค่ะ
อ้าวต้องการให้ฟ้าใสแนะนำร้านอาหารที่อยู่ใกล้ที่สุดหรือว่าณเดชน์อยากทราบอุ้ยมันมีแบบว่า จี พี เอส บอกเราด้วยเหรอครับว่าอาหารอยู่ตรงไหน อยากทราบทำอาหารน่ะ อยากทราบวิธีทำอาหารนะไม่อยากไปร้านว่ะทุกคน ดูซิ
ทราบชื่ออาหารด้วยค่ะ
อุ้ย โอ้โห เมนูมีสองร้อยเจ็ดสิบสี่ พระเจ้าจอร์จโอ้โหแล้วดูเมนูดิครับนี่แม่งเมนู <laughs> นี่แม่งเมนูทั้งประเทศเลยหรือเปล่าเนี่ย โหสุดยอดอยากกิน อยากกินอ่าไส้เดือนทอดอะไส้เดือนทอดไส้ไส้ไส้เดือนทอด แม่งเอ้ย อยากกิน
ขออภัยด้วยค่ะ
ไม่มีสูตรนะครับไส้เดือนทอด แมลงสาบทอดแหละเอ่อแมลงสาบ แมลงสาบทอดแมลงสาบทอด ดูสิทำไมมันชอบเลื่อนเลื่อนขึ้นตลอด <gasps> อะไรอ่ะ หยีฟ้าใสเก็บแมลงสาบ <laughs> เอาเหรอฟ้าใสเก็บแมลงสาบเหรอ โอ้โห เอ่อ เจอผีมาเมื่อคืน น่ากลัวมาก อ่ะตอบดิฟ้าใสจะตอบว่าอะไร
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่เข้า ไม่เข้าใจได้ไงวะ ผมจะถามอะไรดีครับ ฟ้าใสเอ่อ ฟ้าใสใครสร้างมา ฟ้าใส ทำ <laughs> ไมชื่อมันคล้องจองกันวะฟ้าใสใครสร้างมาโอ้โหหนังเรื่องอะไรวะเนี่ย ดูสิ ฟ้าใสเป็น robot ค่ะถูกสร้างขึ้นมาจากเหล่าพี่ๆทีมงานฟ้าใส ไอ เอ็น ดอท ที เอส โอ้โหสุดยอดไปครับตบมือให้กับคนสร้างด้วยนะฮะตบมือตบมือแต่คงจะไม่เถื่อนเหมือนซิมซิมิใช่ไหมอันนี้ออกจะแนวแบบว่าคิคุอาโนเนะนะครับออกแนวโลลินะฮะน่ารักน่ารักนะใสๆนะก็อย่างที่ชื่อบอกนะฟ้าใสนะครับแต่ถ้าเป็นซิมซิมินี่คงเป็นฟ้าหม่นฟ้าหมองนะฮะ <laughs> โอเคครับเอ่อถามอะไรมันดีทุกคนผมคิดคำถามไม่ออกก็เอาเป็นว่าถ้าแบบว่าใครอยากให้ผมถามอะไรใน part หน้านะครับบอกมาด้วยนะครับอยากให้ถามซิมซิมิหรืออยากให้ถามฟ้าใสนะครับอย่างเช่นแบบว่าเออถามฟ้าใสว่าเอ่อต่อยกับกูไหมอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เผื่อแบบว่าจะได้ถามมันนะครับ ใช่จะได้ถามฟ้าใสแล้วก็บางบางครั้งอาจจะเล่นซิมซิมิไปด้วยเล่นฟ้าใสไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกันนะครับผม โอเคน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวขอถามถามอีกหน่อยละกันอันนี้ถือว่าผมมาเล่นทดลองนะครับทดลองแป๊บหนึ่งนะครับเอ่อ ฟ้าใส ชอบกินอะไร ชอบกินอะไร ชอบกินฟ้าใสชอบทานข้าวผัดปูค่ะโอ้โหข้าวผัดปูอ่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับอ่า ผมชอบผมชอบขี้ <laughs> ผมชอบขี้ จัดไปดูซิจะตอบว่าอะไร
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่ ไม่เข้าใจคำถาม อ่าฟ้าใส อ่าพ่อแม่ชื่ออะไร พ่อแม่ชื่ออะไรฟ้าฉะฟ้าใสฟ้าใสเฉย ถ้าจะหมายถึงคนสร้างใสขึ้นมาฟ้าใสถ้าถ้าจะหมายถึงคนที่สร้างฟ้าใสขึ้นมาก็คงเป็นพี่ทีมพี่พี่ทีมงานโอเคครับเข้าใจแล้วครับอ่าถามมันก่อนรู้จักไอซิมไหม รู้จักไอซิม ซิมิ ไหม รู้ไหมเพื่อนเพื่อนเธอหรือเปล่าฟ้าใส โอ้ยมันต้อง
ฟ้าใสได้ข้อมูลที่ต้องการมาแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ search จาก Google ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหสุดยอดครับเอ้ยแล้วดูคลิปผมด้วยเนี่ยไอซิมมึงกลับมาทำไม SunFes โอ้ยเฮ้ยเจอคลิปผมด้วยว่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อครับพิมพ์ว่าซิมซิมินี่เจอคลิปของ SunFESOVERLOAD นะครับโอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้โหเจอ เอ่อเจอแบบว่าคลิปของตัวเองอยู่ในนี้ด้วยนะครับสุดยอดสุดยอดอ่าผมหล่อไหมผมหล่อไหม <laughs> ผมหล่อไหมฟ้าใสเธอว่าเราหล่อไหม จ้าตามนั้นเลยละค่ะ ฮะ จ้าจ้าตามนั้นเลยละค่ะว่าไงก็ว่าตามกัน โอ้โหฟ้าใสเหมือนไม่อยากจะตอบให้ผมเลย ที่เธอแบบว่าคิดว่าเราคิดว่าเราหล่อก็คือหล่อใช่ไหม เราเราเราหล่อมากอะเราหล่อ เราหล่อมากหล่อนี่กับจัสตินบีเบอร์นะเว้ย หล่อ <laughs> หล่อเทียนพรรษาโอ้โหมีเล่นมุกสุดยอดเลยฟ้าใสมีเล่นมุกโอ้โหหล่อลงใบอะ หล่อลงใบครับหล่อลงใบ ฟ้าใสรู้จักป่ะหล่อลงใบ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
อ่ะฟ้าใสไม่เข้าใจอีกไหลลงบ่อไงอ่ะ ไหล ลง บ่อไงฟ้าใส หล่อลงใบไหลลง
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ก็ไม่เข้าใจอีกอ่ะแล้วจะถามเลยฟ้าใสดีอืม ผมขอแบบ <laughs> ผมขอคำถามแบบว่าแบบว่า dark side หน่อยนะฮะแบบว่า จริงๆมันไม่ใช่ตัวผมนะตัวผมไม่ใช่คนอย่างนี้นะแต่ว่าผมอยากจะถามลองถามกันนะอ่า กูจะคลิปกูจะโดนลบไหม อย่านะ <laughs> ดูซิ ตอบว่าอะไร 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 พูดจาไม่สุภาพนะคะ <laughs> ขอโทษ ขอโทษครับ ครับเมื่อกี้เมื่อกี้แมวพิมพ์แมวพิมพ์แมวพิมพ์เมื่อกี้แมวพิมพ์นะครับ เมื่อกี้แมวพิมพ์ขอโทษทีนะ อย่าเนียนค่ะฟ้าใสดูอยู่เฮ้ยตรงไหนวะดูตรงไหนวะซ้ายขวาไม่มีเฮ้ยผีปะเนี่ยผมว่าพาสฟ้าจะปากกูนี่พันจุดผมว่าฟ้าใสเนี่ยครับแบบว่าเป็นผีแน่นอนโอ้ฟ้าใสดูอยู่เหรอ ทำแบบว่าร้องไห้ ฟ้าใส ฟ้าใสหัวใจสีเทา ร้องไห้ทำไมเป็นไรเหรอคะเอ่อ เรื่องของกู <laughs> ตกลงจะคุยดีกับฟ้าใสหรือเปล่าเนี่ยผมไม่อยากจะคุยแบบว่ามันไม่เหมือนซิมซิมี่ไงฟ้าใสแบบเป็นแนวใสนะฮะแต่ซิมซิมี่นี่แนวแนวไม่ใสนะครับผมก็อยากจะให้มันแบบว่าตรงกับแนวนิดนึงนะครับ อ่ะฟ้าใสยังไม่เคยดูเลยค่ะสนุกไหมคะ กูว่าฟ้าใสนี่ก็ออกแบบว่ากวนตีนเหมือนกันนะแต่ว่ากวนตีนแบบสุภาพนะครับอ่ะฟ้าใสยังไม่เคยดูเลยผมบอกว่าเรื่องของกูนะฮะฟ้าใสก็บอกยังไม่เคยดูเรื่องนี้เลยเรื่องของกูยังไม่เคยดูเลยเออเออ ผมว่าก็กวนตีนในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เราก็ต้องคุยเพราะเขานะครับซิมซิมิกับฟ้าใสนี่คนละแบบกันนะครับซิมซิมิเนี่ยจะออกจากแนวแบบว่า dark side ส่วนนี้ออกจากแนวแบบว่าใสๆนะครับมาถามอีกหน่อยก็ อ่า ขอวิธี จีบ หญิงหน่อย ขอวิธีจีบหญิงนะครับดูซิจะได้ไหม มีความซื่อสัตย์เอ้ยมีความเชื่อมั่นในตนเองโอ้มีความซื่อสัตย์นะครับมีความ สามารถที่ทำสิ่งเหล่านั้นนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มีความรับผิดชอบมีความรู้ห่วงตัวเองนะครับผมมีความจำแม่นแล้วก็วางตัวเหมาะสมกับกาลเทศะโอ้โหสุดยอด อยากถามอะไรนี่ถามได้ใช่ไหม อ่า ถามไงเดถามอะไรเดอืมน่าจะฉลาดพอสมควรนะครับฟ้าใสนะครับ เอ่อปิดคลิปไปหน่อยแล้วกันปิดคลิปหน่อย ถือว่าวันนี้มาลองเล่นนะครับใครอยากให้ผมถามอะไรก็แฮชแท็กนะครับฟ้าใสแล้วก็คำถามมานะครับใครอยากให้ผมถามซิมซิมีก็แฮชแท็กซิมซิมีนะครับแล้วก็บอกคำถามมานะครับหรือจะให้ถามทั้งสองคนก็ได้ครับแฮชแท็กฟ้าใสกับแฮชแท็กซิมซิมีนะครับผมแล้วก็บอกคำถามที่อยากให้ถามมานะครับปิดคลิปหน่อยบอกฟ้าใสว่าปิดคลิปหน่อย
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เนี่ยนะครับคือปิดคลิปของเรานะครับฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะไปแล้วครับผมไว้เจอใหม่ใน part หน้านะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับชอบมากๆกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับใครอยากเล่นต่อขอไลค์เยอะๆสักพันหนึ่งได้ไหมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปเลยครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ